สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ sukieman อยู่ในเกมเดิมครับ Throne and Liberty ครับ วันนี้เรามา แนะนำนะครับเรื่องของสกิล Longbow นะครับก็คือธนูยาว ก็คลิปนี้นะครับอาจจะมี สอง อาวุธนะฮะก็อาจจะเป็น Longbow แล้วก็ Crossbow นะครับให้มันคู่กันนะครับก็เรารอดูเนาะ อ่ะสกิลแรกนะครับ Crossbow นะฮะเป็น Defense Skill นะครับก็สกิลนี้เหมือนกับหลายๆอาวุธนะฮะก็คือการป้องกันนะครับการโจมตีหนักนั่นเองนะครับก็สกิลนี้นะครับเขาจะเพิ่มนะครับตัวของ อ่าเวทมนต์นะครับระยะประชิดแล้วก็ตัวของระยะไกลให้อีกนะครับก็คือพวก Defense หนึ่งร้อยนะครับนานสามวินาที สามารถสูงสุดได้ที่ห้า stack นะครับแล้วก็ สกิล ตัวนี้นะครับจะเพิ่ม critical ให้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มการโจมตีระยะไกลให้ด้วยนะครับก็สกิลนี้นะครับสกิลด้านล่างตัวนี้นะครับทำ damage อยู่ที่ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายิงแบบว่าไม่เคลื่อนที่นะเออยิงแบบไม่เคลื่อนที่นะครับอ่าแล้วก็สกิลนี้นะครับถ้าเรากดอ่า direction button ก็คือการใช้สกิลแบบเคลื่อนที่นะครับก็จะทำให้ damage เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ตาบอดอยู่ที่ สาม วินาทีนะครับก็สกิลนี้นะครับมันจะแบบนี้นะครับมันจะทำได้สองแบบก็คือว่าการป้องกันอยู่เฉยๆถูกไหม แบบนี้นะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่แล้วก็ move นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวมันจะเขียวเห็นไหมอืม นะครับด้านล่างนะครับ Switch Evasion นะครับ ก็คือการ move ไป แปด เมตรนะครับแล้วก็ เพิ่มนะครับตัวของ Magic เหมือนเดิมครับ Magic Melee Evasion เพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่ง วินาทีนะครับ ก็ Go Effect by Gate นะครับหลังจากที่เรา หลบได้นะครับมันจะเพิ่มตัว Critical Hit ให้ด้วย สี่ร้อยสิบ นะครับแล้วก็เพิ่มตัว Evasion ให้อีก หนึ่งร้อย นะครับ ตัว Epic นะครับด้านล่างด้านล่างสุดนะตรงนี้นะครับด้านล่างสุดเลยนะครับผมจิ้มไม่ได้นะครับตัวถ้าเราหลบแล้วเนี่ยเพิ่ม Critical ให้ด้วยอีก ห้า วินาที แล้วก็เพิ่มหลบให้อีก สอง วินาทีนะครับ ก็หน้าตาสกิลแบบเมื่อกี้เลยนะครับ นี่การม้วนนะฮะแล้วก็การอยู่นิ่ง นะครับ โอเคสกิลแรกของ Active Skill นะครับมาดูกันนิดหนึ่งนะครับ อ่า Cipher Knock นะครับ เก้า วินาที cooldown นะครับเป็นสกิลประเภท Attack นะครับทำ damage อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก ยี่สิบหก damage สามเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆที่เราอยู่ ห่างจากเป้าหมายนะครับหนึ่งเมตรอ่ะอย่างเช่นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับ อันนี้ผมอยู่ใกล้ๆศัตรูเลยนะครับแล้วผมยิงนะครับ เห็นปะ damage อยู่แค่นี้สองร้อยกว่านะครับแต่ถ้าผมแบบไกลๆไกลๆมากเราใช้สกิลอ่ะมันก็จะแรงขึ้นนะครับ อ่ะอันนี้น่าจะหลายเมตรละนะครับลองใช้สกิลดู อ่ะเห็นปะนะครับมันก็จะแรงขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคอ่ะสกิลต่อไปก็คือสกิลนี้ฮะ Ensnaring Arrow นะครับ cooldown สิบห้า วินะครับทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะทำให้ศัตรูตาบอด สาม วินาทีนะครับ แล้วก็ถ้าศัตรูติด immune นะครับนะครับในสถานะ blind นะ ก็จะติดตัว อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ ก็คือเหมือนแบบการกดเออการถูกกดนะครับในสถานะเดียวกัน เวลาเดียวกันนะครับ ก็คือสกิลหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ยิงให้ดูนะ ยิงให้ดูนะครับ ปึ๊บ นะฮะมันจะล็อกเห็นไหมมันจะมีลากไม้ออกมาแล้วก็ล็อกขานะครับ โอเค นี่คือ Ensnaring Arrow นะครับ แล้วก็ตัว Effect Blind Gauge นะครับ จะเพิ่มระยะเวลาของ Blind นะครับ เพิ่มขึ้นทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะสกิลต่อไปนะฮะสกิลที่ สาม ของ Active Skill นะฮะ ก็คือสกิลนี้นะครับ สกิล Decisive Sniping นะฮะ สิบแปด วิ cooldown นะครับ damage อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ base damage นะครับ แล้วก็เพิ่ม Critical Hit นะครับใน Range Attack นะครับให้ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวของเลือดของ Target ด้วยนะ เท่าไหร่นะครับ ตามสัดส่วนกันไปนะครับ Go Effect by Gauge นะครับการอัปเกรดสีน้ำเงินนะครับแลในการโจมตีนะครับ จะเพิ่มอ่า Magic Melee แล้วก็ Range Critical Hit ให้อีก สองร้อย นะครับ นาน สาม วินาที แล้วก็ Epic นะครับ มันจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งก็คือสูงสุด สอง ครั้งนะครับ เมื่อโจมตี Critical อ๋อสกิลหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สกิลแบบนี้นะครับ การชาร์จง้างแล้วยิง อ่า ชาร์จค้างแล้วยิงแค่นี้เลยนะครับ อ่ะสกิลต่อไปนะฮะสกิลนี้ฮะ Strafing สิบห้า วินาที cooldown นะครับ ยิงโจมตีไป สี่ ครั้งนะครับ แต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ บวก ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ถ้าโจมตี critical มากกว่า สอง ครั้งนะครับ คุณจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือใช้สกิลนี้ได้ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้า cri มากกว่า สอง ครั้งนะครับ แล้วก็สกิลนี้นะครับใช้ mana ห้าสิบ นะครับ ไอ้ครั้งที่สองอ่ะจะใช้ mana ห้าสิบ อย่างเช่น ครั้งแรกใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ปะครั้งที่ สอง ที่จะติดอ่า cri เนี่ยจะใช้แค่ เก้าสิบ ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ Go Effect นะครับอ่าถ้าอัปเกรดนะครับ มันจะเพิ่ม Strafing ให้อีก สอง นะครับ ก็คือตอนแรกเป็น สี่ ใช่ปะเราจะยิงเป็น หก ลูกนะฮะถ้าอัปเกรดแล้วนะครับ สกิลหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นปะมันจะมีลูกธนูออกไปเรื่อยๆนะอ่าอันนี้คือ สี่ สี่ ครั้งนะครับ แต่ถ้าอัปเกรดก็เป็น หก ครั้งนะครับ หก ลูก โอเค สกิลต่อไป สกิล Nature Blessing นะครับ cooldown สี่สิบห้า เป็นสกิล Bluff นะฮะ สกิลนี้นะครับมันจะเพิ่มนะครับ Health Regen ให้ ห้าร้อยสามสิบ ทั้งปาร์ตี้นะครับในระยะ สิบหก เมตรนะครับแล้วก็ boost นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ วิ แล้วก็มันจะสามารถ remove buff effect ต่างๆ ได้ หนึ่ง อันนะครับ weakness เนี่ยคือสถานะ ไม่ว่ามันจะโดนพิษโดนอะไรมาตัวเนี้ยสามารถหลบได้นะครับ Go Effect by Gate นะครับ อัปเกรดนะครับ Mana Regen จะเพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดสิบ นะครับ ตามระยะเวลาก็คือ สี่ วิ ทั้งเลือดทั้ง mana buff นี้จบเลยนะครับ สกิลเป็นแบบนี้นะครับ แค่นี้เลย เห็นปะแค่นี้เลยนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Flash Arrow นะครับ cooldown หนึ่งนาที หนึ่ง นาทีนะครับ สกิลนี้นะครับทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ base damage นะครับ สกิลนี้นะครับจะสามารถอ่า detect ตัว stealth ได้ อย่างเช่นพวกแอดที่หายตัวได้นะครับ สกิลนี้สามารถ detect ได้ระยะ สี่ เมตรนะครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ stun ไอตัวที่เราหาเจอนาน สอง วินะครับ ก็คือหลังจากที่เราอ่า detect ได้นะครับ มันจะเพิ่ม critical damage ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน หก วินาทีนะครับ สกิลมันแบบนี้เนาะ สกิลที่ หก นะครับ อ่ะ เราดูนะ ยิงไป เห็นปะมันจะเป็น flare นะครับ แล้วก็สามารถ detect ตัวที่หายตัวได้นะครับ ถ้าโดนมีนะครับ มันจะ stun สองวิ โอเค สกิลต่อไป ก็คือสกิลนี้นะครับ Brutal Arrow cooldown สามสิบวินะครับ สกิลนี้จะยิงอ่า Arrow นะฮะลูกธนูขึ้นไปบนฟ้านะครับ แล้วก็จะตกลงทำ damage รอบๆ สาม เมตร damage อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าสกิลนี้นะครับ มันยิงแล้วไปตกตัวคนที่อยู่ตรงกลางเลย จะทำ damage อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สกิลนี้จะลด cooldown อีก หก วินะครับ จาก สามสิบ วิ ถ้าโดนตัวคนที่อยู่ตรงกลางเลยนะครับ มันก็จะเหลือ ยี่สิบสี่ วินะครับ หน้าตาสกิลเป็นแบบนี้นะครับ สกิล E เนาะตัวนี้ ยิงให้ดูนะครับ เลือกพื้นที่นะครับ ถ้ามันตรงกลางนะครับ สกิลนี้จะลด cooldown จาก สามสิบ วิเหลือ ยี่สิบสี่ วินะครับ แบบนี้ อืม สกิลต่อมานะครับ สกิลนี้ครับ สกิลนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอกาสที่จะ mark เป้าหมายได้นะครับ นาน เก้า วิ แล้วก็จะเพิ่ม Magic Melee Range Critical Hit ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้สำหรับ Party Member ทุกคนนะครับ ที่ตีเป้าหมายตัวนี้ ถ้าตีติดคินะครับ สกิล cooldown มันจะลดลงอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Glory Aura นะครับ cooldown ลดลงอีก หกเปอร์เซ็นต์นะฮะสำหรับตัวเราเองนะครับอ่ะสกิลหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะมี mark นะมี mark ตรงนี้นะครับเก้าวิ อ่ะ skill ต่อไปนะฮะก็คือ skill นี้ครับ Purifying Thrust นั่นเองนะครับก็ skill นี้ cooldown สิบแปด วินะครับเป็น skill buff นะครับก็จะสามารถ ลบ buff ศัตรูได้ที่เราเลือกนะครับหนึ่ง buff นะครับ อ่ะพอเราลบ buff เสร็จนะเราจะได้ Attack Speed เพิ่มขึ้นอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะสามวินะครับก็อันนี้น่าจะใช้ได้กับ เอ็น พี ซี ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับ อืม เห็นปะเมื่อกี้แค่นั้นเลย นะครับเลือกลบ buff นะครับ อ่ะ skill นี้นะครับ Arrow Vortex นะครับสามสิบวินาที cooldown นะครับอ่า skill นี้นะครับทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ จะลด อ่า move speed ของศัตรูด้วยนะครับ ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะสามเมตรนะครับก็คือถ้าเรายิงไปนะครับในระยะสามเมตรจะโดนอ่าลด move speed ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะสามารถดึงศัตรูได้ด้วยนะฮะก็คือการรวบมอนนั่นเองนะครับโอกาสอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill เป็นแบบนี้นะครับ ดูเนาะ หนึ่ง สองปึ๊บ แค่นี้ นะครับ มีโอกาสที่จะดึงมอนด้วยนะครับ skill สุดท้ายก็คือ skill นี้ครับ Blitz ครับนาทีสี่สิบวินะครับเป็น skill tactic นะครับ skill นี้นะครับพูดง่ายๆ skill ลด cooldown นะครับก็จะลด cooldown skill ที่สามารถลดได้นะครับแล้วก็ อ่า skill ไหนที่มันเป็นอ่าบวก ลด cooldown เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีผลนะครับ พวกนั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ skill หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็น buff เนาะ อ่ะเราใช้ skill ทุกอย่างนะครับเราลองใช้ดูเรื่อยๆนะครับ ทุกอันเนาะ อ่ะรี cooldown นะครับ เห็นปะ เออมันจะรี cooldown skill มาให้เลยนะครับ ก็ใช้ได้เฉพาะ skill ที่มันเป็นอ่า active skill ที่เป็น attack ประมาณนั้นแหละพูดง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ passive skill ของ Longbow นะครับอันแรกก็คืออันนี้นะครับถ้าเราอยู่นิ่งๆนะครับเราไม่เคลื่อนที่นานสามวินะครับ skill นี้จะเพิ่ม attack speed ให้เรา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วหลังจากที่เราวิ่งนะครับมีอีกสองวินะครับมันยังมีผลอยู่นะครับหลังจากสองวิปุ๊บมันก็จะหายไปประมาณนี้นะครับ Go Effect by Gate เป็นแร่นะครับมันจะใช้ระยะเวลาที่อยู่นิ่งลดลงอีกสองวิตอนแรกมันเป็นสามวิใช่ไหมทีนี้ก็เหลือแค่หนึ่งวิมันจะได้ Attack Speed เลยมันไม่ต้องรอสามวิ นะครับประมาณนี้แล้วก็ตัว Epic นะครับเพิ่ม Magic Range Hit นะครับหนึ่งร้อยประมาณนั้นนะครับโอเค skill ต่อไป skill นี้นะครับ skill นี้นะครับเขาบอกว่าเขาจะโจมตีเป้าหมายนะครับถ้าเป้าหมายติดสถานะ Overpace อันนี้ก็คือ Overpace นะอันนี้แล้วก็ตัวของ Brown ก็คือตัวของ อ่าน่าจะเป็น root นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม Magic Melee แล้วก็ Range Critical Hit ให้อีก เก้าสิบ Effect by Gauge ก็เพิ่ม ไอ้พวกนี้เพิ่มขึ้นอีก หกสิบ กับ เจ็ดสิบห้า นะครับ อันต่อไป Sniper Sense นะครับ เพิ่ม Melee Magic แล้วก็ Range Critical Hit ให้ สิบห้า ต่อระยะห่างการยืนนะครับ ทุกๆ หนึ่ง เมตร เพิ่ม สิบห้า แล้วก็ตัว Epic Critical Damage จะเพิ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อการยืนระยะการยืนยิ่งไกลยิ่งแรงนะครับ ประมาณนั้น อันต่อไปนะครับ จะเพิ่มเหมือนกันครับ Magic Melee แล้วก็ Range Endurance Endurance นี่คือความถึกนะครับ ให้ สามสิบเจ็ดจุดห้า ต่อ Party Member นะครับ ในระยะ สิบหก Radius ก็คือ สิบหก เมตร Glow Effect by Gauge ครับ เพิ่มเหมือนเดิมครับ Magic Melee Range Defense อีก ยี่สิบห้า นะครับ ต่อ Party Member นะครับ รวมถึงตัวเองด้วยนะครับ สิบหก เมตร สกิลต่อไปนะครับ สกิลที่ ห้า แล้วนะครับ สกิลนี้นะครับ การโจมตีด้วยธนูนะครับ longbow หรือว่า crossbow นะครับ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะทำการยิงลูกธนูเพิ่มนะครับ แล้วสร้างความเสียหายเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของความเสียหายพื้นฐานนะครับ ถ้ายิงไปในทิศทางเดียวกับลมนะครับ โอกาสจะติดอีก ศูนย์จุดห้า นะครับ ต่อความเร็วลม หนึ่ง เมตรต่อวินาทีนะครับ เกมนี้มีลมนะ มีทิศทางลมนะครับ เออ ถ้าพูดง่ายคือว่าโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ที่จะใช้หน้าไม้และ longbow ในการยิงเพิ่มอ่ากระสุนนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในทิศทางเดียวกับลมนะครับ มันจะยิงแรงขึ้น อ่ะ ประมาณนั้น อ่ะ อันต่อไป Ensnaring Loader นะครับ ถ้าฆ่า monster นะครับ ในระยะ สิบ เมตรนะครับ มีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะ reset สกิลตัว Ensnaring Arrow ลดลงนะครับ ก็คือตัวตัวนี้นะครับ อันสุดท้ายนะครับ Devoted Shield นะครับ เมื่ออ่อนแอนะครับ มีโอกาส เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะสร้างโล่ สามพัน เลือดนะครับ สาม วินาที ก็โล่แข็ง สามพัน อะประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือทั้งหมดแหละของตัว Passive Skill แล้วก็ Active Skill ของตัว Longbow นะครับ Mastery นะครับ ก็มี สาม สายนะ สาย Support สายเช็คก็คือพวกอ่า Scout นะครับ จับทรง Scout ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ Sniping นะครับ ก็ยิงระยะไกลนะครับ โอเค และนี่ก็คือของ Longbow นั่นเองครับ อ่ะ โอเคนะครับ เรามาต่อนะครับ เมื่อกี้เป็นของ Longbow ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาต่อเป็นของหน้าไม้กันบ้างนะครับ หน้าไม้นะครับ สกิลแรกนะครับ Defense Skill นะครับ ก็คือตัวนี้นะ สกิลนี้เหมือนกับอ่า Longbow เลยคล้ายๆกันนะครับ มี สอง แบบก็คือว่าจะสามารถอยู่นิ่งๆก็ได้ หรือว่าเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ สกิลที่อยู่นิ่งๆนะครับ สกิลด้านล่างตัวนี้นะครับ ผมเรียกเป็นแวมไพร์ได้ไหมเออ vampire attack ละกันนะครับ ก็ถ้าเราโดนโจมตีแล้วเราบล็อกได้นะครับ เราหลบได้นะครับ มันจะ regen เลือดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่โดนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสามารถอ่าตัวนี้เคลื่อนที่ได้นะฮะ skill ที่มันเคลื่อนที่ได้แล้วเราหลบได้เนี่ยมันก็จะยากกว่าถูกปะแล้ว skill นี้นะครับมันจะเป็น binding shot ตัวนี้ด้านล่างนะครับทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ binding target นะครับหลังจากที่ใช้อ่าอันนี้คือง่ายๆเลยแปลง่ายๆเพราะว่ามันเยอะนะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับ Go Effect by Gate นะด้านล่างนะครับตัวแรกนะครับสีฟ้านะครับ Stamina Cost จะลดลง ยี่สิบห้า นะครับหลังจากใช้ skill นะครับแล้วก็ตัว Epic นะครับสีม่วงนะครับหลังจากที่เราหลบได้นะครับมันจะทำ damage ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นนะครับขณะอยู่กับที่นะแต่ว่าถ้าเราวิ่ง damage มันจะเพิ่มให้อีกเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการกิ้งการวิ่งเคลื่อนที่เนี่ยมันยากกว่าการบล็อกนิ่งๆนะครับเป็นแบบนี้นะครับกด Q อยู่กับที่นะฮะมีสองแบบแล้วก็ Q การ move แบบนี้นะครับเห็นมาว่าถ้ามันอยู่นิ่งอ่ะมันมันง่ายกว่าเราตั้งรอยังไงมันก็บล็อกได้ใช่ไหมแต่ถ้ามันกลิ้งอ่ะมันจะยากนะครับเอฟเฟกต์มันเลยดีกว่าในการกลิ้งนั่นเองนะครับโอเค Active Skill อันแรกครับของหน้าไม้ Quick Fire นะครับ cooldown หกวินะครับโจมตีสามครั้งนะครับแล้วก็ทำ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Go Effect by Gate นะครับสีฟ้าแร่นะครับสำหรับเป้าหมายที่ติด Weakness มาแล้วนะครับ damage จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกเจ็ดนะครับถ้าเป็นสีม่วง cooldown ลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกทุกครั้งที่ติด Critical Hit นะครับโอเคนะก็รัวๆเลยเออยิงตีคีก็ยิงลด cooldown นะครับแล้วก็ยิงติด Weakness มานะครับ damage ก็แรงขึ้นนะครับ skill นี้หน้าตามันแบบนี้นะครับเห็นปะเออยิงปึ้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 งเลยอ่ะเนี่ยอันนี้นะครับเนี่ยยิงประมาณนี้นะครับ skill ที่สองครับ skill Nimble Leap นะครับ skill นี้เป็น skill Mobility นะครับเคลื่อนไปข้างหน้า ห้า เมตรนะครับทิศทางที่เลือกนะครับแล้วก็ Attack Speed เนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Range เนี่ยก็คือการระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนาน ศูนย์จุดห้า วิแล้วก็ Go Effect by Gate นะครับลด cooldown ลง สอง วินะครับ Epic นะครับ Critical Damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะฮะ skill หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเห็นปะโอเค skill ต่อไปนะครับ Mortal Mark นะครับ cooldown สิบห้าทำ damage อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ติด Weakness นะครับแล้วก็ Mark หัวศัตรูสามวินะครับถ้าเราโจมตีอ่าตอนที่เขา Mark อยู่นะครับมันจะทำ damage เพิ่มเติมอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack ได้สองครั้ง นะครับ แล้วก็ตัวที่ mark นะครับ จะได้รับไอตัว heal เนี่ยน้อยลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะมาดูตรง Go Effect by Gate กันนิดนึงนะครับ ตัวแรกสีฟ้านะครับ damage ที่อ่า mark ระเบิด นะครับ เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ พูดง่ายๆ แล้วก็ตัว Epic นะครับ โอกาส mark ติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สกิลหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะยิงกด mark อ่ะเห็นปะ mark บนหัว mark บนหัวคล้ายๆธนูเลย แต่แค่ไม่มีวิ่งวิ่งวิ่งนะฮะ ไม่มีเสียงนะครับ อ่ะสกิลต่อไปฮะ สกิลนี้ฮะ multi shot สกิลนี้นะครับ เป็นสกิลประเภท control เนาะก็ damage อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะทำการผลักศัตรูออกไปนะครับ ในระยะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเอ่อระยะข้างหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีอีก หกสิบดีกรีก็คือ หกสิบ องศานะครับ มันจะเป็นรูปกรวยอ่ะ เออ รูปกรวยนะครับ แล้วก็จะทำให้อ่าลด cooldown mobility สอง วินาทีนะครับ Effect by Gauge นะครับ <coughs> อ่าสกิลนี้นะครับ ถ้าโดน multi shot เข้าไปลด move speed สามสิบเปอร์เซ็นต์นาน สาม วินะครับ ก็สกิล แบบนี้เนาะมันจะเป็นรูปกรวยนะครับ เนี่ยรูปกรวยนะครับ คือถ้าโดนก็คือมีโอกาสที่ผลักออกไป แล้วก็ ถ้าอัปเกรดนะครับ มันก็จะลด move speed ด้วย แบบนี้ นะครับ อ่ะสกิลที่ห้านะครับสกิลนี้นะครับ อ่าเป็นสกิล Survival ก็คือสกิล buff นะครับสกิลนี้นะครับมันจะ remove ทั้งหมดเลยที่เกี่ยวกับ move speed ของเรานะครับ ที่เราติดนะครับ แล้วก็จะเปิดสถานะเอฟเฟกใหม่ขึ้นมาแทนนะครับทำให้อ่าสกิล mobility สกิลเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่ม magic range นะครับ evasion อีก สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เพิ่ม movement speed ให้อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เพิ่มอ่าตัวของ weapon attack chance อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นาน หก วินะครับ สกิลหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ buff เฉยๆแล้ววิ่งดูไว แค่นี้เลย แค่นี้เลยนะครับ สกิลที่ หก ครับ weak point shot ทำ damage อยู่ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ทุกการโจมตีจะเป็นการโจมตี fury ทั้งหมดเลยนะครับ มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด weakness ได้นะครับ แล้วก็ทำให้อ่าปาร์ตี้เนี่ยตี critical damage เพิ่มขึ้นอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าตีตัวที่เราตีอยู่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อืม แค่นี้เลย ยิงออกไปนะครับ สกิลต่อไป สกิลนี้ Thrown นะครับ อ่า เป็นสกิล tactic นะครับ นาที สิบห้า cooldown นะครับ อยู่ หก วินาทีนะครับ Projectile Attack นะครับ จะเพิ่ม damage เข้าไป ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ เป็น buff เหมือนเดิมเนาะ สกิล E นะครับ แต่ดูยิงปกตินะ เนี่ยประมาณนี้สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ ถ้ากดสกิลเมื่อกี้นะครับ แล้วยิงดู เห็นปะ รัวจัดเลยนะ รัวแรงด้วยนะเออ โอเค skill ต่อไป skill นี้ครับ Mana Exchange ก็คือการแลกเลือดนะครับ consume เลือดนะครับแล้วก็ไปทำเพิ่ม mana แทนนะครับแค่นี้เลย อ่ะหน้าตา skill แบบนี้นะครับ เห็นไหมเลือดมันลดนะครับรับ mana เพิ่ม นะครับ อ่ะ skill ต่อไปนะฮะ skill นี้นะครับจะทำ damage อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราใช้ skill Mobility นะครับ skill เคลื่อนที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ skill นี้อยู่ได้สามครั้งนะครับก็คือยิงได้สามครั้งนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะครับ โอเคเนาะนะฮะมันก็ชาร์จเรื่อยๆ recharge เรื่อยๆใช่ไหมเห็นตัวนี้ไหม โอเค อ่ะ skill รองสุดท้ายนะครับตัว Barrage นะครับก็ skill นี้นะครับ จะทำการยิงสองมือก็คือหน้าไม้สองมือเลยนะครับแล้วก็ยิงสิบหกครั้งนะครับ damage อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวที่โดนยิงคนแรกนะครับมันจะยิงเรื่อยๆถูกไหมแล้วก็ทำ damage อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack ได้สิบครั้ง ก็คือยิงยิงเยอะยิ่งแรงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะเพิ่มตัวของ Attack นะครับ Base Attack นะครับของตัว Offhand Weapon ด้วย skill เป็นแบบนี้นะครับ เห็นปะเห็นปะเห็นปะเออ คือแบบ skill หากินอะ skill นี้ง่ายๆมันจะชูหน้าไม้ขึ้นมาสองข้างใช่ไหมแล้วก็ยิงรัวๆๆๆเลยนะครับ ยิ่งโดนยิงเป็นอ่าตัวเดียวนะครับมันก็จะยิงแบบแรงมากๆนะครับอ่ะ skill สุดท้ายนะครับเป็น skill ประเภท control เนาะ ก็ skill นี้นะครับพูดง่ายๆนะครับ skill นี้จะทำสถานะ weakness นะครับตัวที่โดนนะครับมันจะโดนลดนะครับ movement speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัว attack speed ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นานสามวิ แล้วมันจะทำการเพิ่มให้เราแทน นะครับทั้งคู่เลยทั้งตัว attack speed แล้วก็ movement speed นะครับ โอเค เป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ใช่ปะมันคือการดูดอ่ะเออ แค่นี้นะครับ โอเคและนี่ก็คือ active skill ของหน้าไม้นะครับ มาดู Passive นิดนึงนะครับ Passive Eagle Vision นะครับ เพิ่ม Magic Range Hit นะครับ ต่อการยืนนะครับ ระยะห่างการยืนของศัตรูนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งแรงประมาณนั้นนะครับ Go Effect ก็เหมือนกันนะ เหมือนกันทุกอย่างเลย อ่ะแต่ว่าตัว Epic นะครับ มันจะเพิ่มตัวการติด Weakness นะครับ ห้า ทุกๆการยืนนะครับ ยิ่งไกลยิ่งมีโอกาสติดเยอะประมาณนั้นนะครับ อันที่สองครับ Off Hand Weapon Max Damage ก็คืออีกข้างหนึ่งนะครับ Damage อีกข้างหนึ่งนะครับ มันจะแรงขึ้นนะครับ Go Effect นะครับ ก็จะเพิ่ม Melee Magic นะครับ Range Critical Hit อีก สี่สิบ นะครับ แล้วก็ตัว Epic เพิ่มอีก เก้าสิบ นะครับ อันต่อไปนะครับ Nature Power นะครับ หลังจากใช้สกิล Mobility นะครับ Movement Skill นะครับ มันจะเพิ่มโบนัสอีก สิบเจ็ด หน่วยนะครับ นาน สาม วินาทีนะครับ แล้วก็ตัว Go Effect นะ ถ้าเป็น Epic นะครับ สกิล Boost นะครับ มันจะเพิ่มอีก สิบเก้า Damage Skill จะแรงขึ้นครับ อ่ะ สกิลต่อไปนะฮะ สกิลนี้นะครับ อ่าเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้นะครับ จะลด cooldown นะครับ ทุกสกิลนะครับ ถ้าศัตรูติดสถานะ Weakness อยู่นะครับ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสองห้า วินาทีนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า สำหรับคนที่ติด Weakness สอง คนขึ้นไป สอง stack ขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้ cooldown เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับ ตัว Go Effect by Gate นะครับตัวเวลานะครับ มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ เอฟเฟกตัวของ Weakness จะเพิ่มขึ้นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ วินาที โอเค อันต่อไปนะครับ อ่ะ อันนี้อันต่อไปนะครับ สกิลนี้เพิ่มโอกาสติดสถานะ Weakness นะครับ แค่นั้นเลยจบนะครับ สกิลต่อไปนะครับ Detection นะครับ มีโอกาส ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะสามารถเพิ่ม Movement Speed ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่ม Magic Melee Range Evasion นะครับ ก็คือการหลบ สองร้อยเก้าสิบ หน่วยนะครับ นาน สาม วินาที ถ้าเราโจมตีนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ตัว Passive Skill อันสุดท้ายนะครับ เพิ่ม Bonus Damage นะครับ เป็นหน่วยเลย ตรงตรงตัวเลยนะครับ โอเค นี่ก็คือ Passive Skill ทั้งหมดนะครับ Crossbow Battery นะครับ สาย Regen สาย Move แล้วก็ชาอ่าสาย Chain Fire น่าจะยิงรัวๆ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สาย Regen น่าจะเป็นสายซับนะครับ น่าจะเล่นได้อยู่มั้ง เออ นะครับ อ่ะ มาดูสกิลทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับ สกิลแรกนะครับ เป็นสกิลนี้รัวๆสกิลสองเป็น bluff อ่า เป็น dash นะฮะ สกิลที่สาม อ่า สี่ผลักกระเด็นนะฮะ ห้า bluff เหมือนกันวิ่งไวนะครับ หก อ่ะเจ็ดนะครับ เป็นการดูดนะฮะ buff แล้วดูด เห็นปะมันเปลี่ยนสีนะครับ skill R นะครับ สลับเลือด mana skill นี้ สามชาร์จนะครับ ยิงไปเลย สอง สาม skill นี้ลองสุดท้ายนะครับ skill buff เปิด buff แล้วก็ยิงรัวๆนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ เป็น skill ขโมย movement แล้วก็ attack speed แค่นี้ โอเคครับ ก็ทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับตัว Crossbow แล้วก็ตัว Longbow นะครับ ก็น่าจะทำคู่กันเลยนะครับ เพราะว่ามันใกล้ๆเคียงกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเล่นอาวุธของเพื่อนๆได้นะครับ หรือถ้าผมแบบแปลผิดอะไรผิดก็บอกกันได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเหมือนเดิมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นอีกอาวุธที่เหลือนะครับสำหรับนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ